ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City คุณผู้ชมครับศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกฟุตบอลลีกสูงสุดของไทย เกิดขึ้นแล้วนะคุณผู้ชม มีอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองมากๆ เพราะว่า นี่เป็นยุคที่ หลายคนสนับสนุนทางด้านของ พี่น้องทหาร ตัวผมเองก็เพิ่งมีโอกาสไปงานเปิดตัวซึ่งเป็นงานเปิดตัวที่ ยิ่งใหญ่ที่สุด งานหนึ่ง คนดูเยอะที่สุดอลังที่สุด อาร์มี่
นี่คืองานเปิดตัวทีมที่น่าจับตามองที่สุดทีมหนึ่งในไทยพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือสุภาพบุรุษวงจักรอาร์มี่ยูไนเต็ดนั่นเอง ในงาน Army United Pre-Opening 2015 ทีมในงานนี้โอ้โหสีเขียวกันทั้งสนามเลยทีเดียวแหละครับ ช็อตเด็ดคือการเปิดตัวประธานสโมสรคนใหม่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกซึ่งท่านได้บอกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วอาร์มี่จบอันดับที่ 9 แต่ฤดูกาลนี้ 2015 อาร์มี่จัดหนักจัดไปทุ่ม 100 ล้านบาทโดยมีเป้าหมายคือต้องติด top 5 ให้ได้ ภายในงานครับมีบุคคล VIP มาร่วมงานมากมายไม่ว่าจะเป็นพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดด้วยนะครับคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับผู้บริหาร King Power และรองประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ดร.องอาจก่อสินค้าประธานไทยพรีเมียร์ลีกนอกนั้นครับยังมีสาวๆสวยๆเน็ตไอดอล ไฮไลท์ที่เรียกเสียงฮือฮาคือช็อตนี้ครับการเปิดตัวนักเตะฤดูกาลนี้ของ Army United Hot สุดๆคงต้องยกให้คนนี้เลยครับมงคลทศไกรดีกรีทีมชาติไทยรวมไปถึงกองหน้าญี่ปุ่นไคฮิราโนะ แต่คนที่เรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆได้มากที่สุดในงานนี้ก็คือชาริลชัปปุยแห่งอาร์มี่เออร์เนสโตภูมิผานักบอลลูกครึ่งไทยสเปน สำหรับชุดแข่งของอาร์มี่ปีนี้ก็จะมี2สีครับคือสีเขียวกับสีขาวสีเขียวเป็นชุดเหย้าคือใส่เวลาเล่นในบ้านส่วนสีขาวคือชุดเยือนครับงานนี้อาร์มี่ประกาศเลยว่าพร้อมคืนความสุขให้แฟนบอลแล้ว
และวันนี้สุดพิเศษสำหรับทางด้านแฟนๆสปอร์ตมาเฟียกีฬาตัวพ่อ นี่ครับ ที่ VVIP นะฮะได้รับผ้าพันคอจากพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรประธานสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ด แล้วก็ผู้บัญชาการทหารบก วันนี้เราจะ มีแจกให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการเราทางช่อง 3 Variety แห่งนี้ เพียงแค่คุณ ส่งเหตุผลมา ว่าทำไมคุณชอบ หรืออยากจะแนะนำรายการของเรา ตาม Facebook Instagram Twitter ส่งมาได้3ช่องทาง และเดี๋ยว คอมเมนต์ของใครโดนใจที่สุด เดี๋ยวจัดให้ รางวัลสุดยิ่งใหญ่ ซึ่ง VVIP เท่านั้น ถึงจะได้ ช่วงหน้า ใครที่กำลัง ท้อว่าอุปสรรคในชีวิตมันมากเหลือเกินใครที่เกิดมาแล้วตัวไม่สูงและคิดว่า ชาตินี้หมดสิทธิ์จะเป็นยอดนักกีฬา ช่วงหน้า ใครก็ตามที่รู้สึกตัวเองตัวเล็กใครก็ตามที่รู้สึกว่าโดนเอาเปรียบโดนเหยียดสีผิวโดนเหยียดเชื้อชาติ ช่วงหน้าสปอร์ตมาเฟียจะทำให้คุณรู้สึกว่า หลังจบวันนี้ คุณยังมีพลังที่จะไปต่อสู้กับโลกอีกมากมาย ไม่เกิน3 นาทีกลับมา